ญาความรู้ที่แปลกใหม่เข้ามาปรับใช้กับอาชีพหน้าที่การงานที่ทำอยู่ คนที่กำลังโสดไร้คู่มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนที่ถูกใจ มีเกณฑ์จะได้เจอกับคนต่างถิ่นต่างที่หรือชาวต่างชาติ แต่ณจุดนี้ครับให้ทุกคนสังเกตให้ดีว่าสองเรื่องนี้อาจจะมาไม่พร้อมกัน หรือเรื่องใดเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นแต่อีกเรื่องหนึ่งกลับ drop ลงได้ ตามอิทธิพลที่พระราหูเป็นพระเคราะห์ธาตุลม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความพลิกผัน ต่อมาเป็นดาวศุกร์ครับ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะหมายถึงเรื่องของบุตรหลานบริวารลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชา และเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วต้องการจะมีบุตรถึงเกณฑ์ที่จะสมหวัง แต่ถ้าใครยังไม่พร้อมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ควรจะระมัดระวังให้ดีด้วยนะครับ ส่วนคนทั่วไปในเกณฑ์ชะตาลักษณะนี้ก็มีโอกาสได้รับโชคลาภจากคนที่อ่อนวัยกว่า ลำดับต่อมาก็คือดาวเสาร์ครับ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ หมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลง และดาวเสาร์กับพระราหูถือว่าเป็นพระเคราะห์คู่มิตรใหญ่ที่โคจรอยู่ในเรือนแห่งความสำเร็จอย่างพระราหู ชีวิตของชาวลัคนาราศีมิถุนจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น ซึ่งมีความเจริญก้าวหน้ารอคอยอยู่ แต่จากปรากฏการณ์อันนี้ก็ถือว่ามีอิทธิพลอีกด้านหนึ่ง ที่จะต้องดูแลรักษาสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านให้ดีด้วย คนที่มีพระราหูครับ ถือว่าพระราหูโคจรมาทับกันในเรือนสุภะ มาตรฐานของทั้งดวงเดิมและดวงจรถือว่าเข้าเกษตราธิบดีเลยทีเดียว ทำให้ชีวิตมีโอกาสได้พบเจอกับความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาไว้สูงมากในรอบ 18 ปีที่ผ่านมา ลำดับต่อมาเป็นพระเกศครับ ซึ่งแทนสัญลักษณ์ด้วยเลข 9 ไทย ที่โคจรตั้งรับการย้ายราศีของพระราหู พระเคราะห์ทั้งคู่นี้ถือว่าเป็นพระเคราะห์ภาควิญญาณทั้งคู่ ความเจริญก้าวหน้าต่างๆ จะมีส่วนเชื่อมโยงกับอานิสงส์ผลบุญที่เคยสร้างไว้ในอดีต ด้วยความศรัทธาที่ตั้งมั่น และการอธิษฐานที่มีกำลังอันแรงกล้า จะได้รับพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์เทวดาประจำตัวที่เรานับถือ ลำดับสุดท้ายก็คือดาวมฤตยูครับ เทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง วิถีชีวิตของชาวลัคนาราศีมิถุนจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะนำพาเอาความสุขความเจริญก้าวหน้าและความสำเร็จตามความหมายของเรือนสุภะ โดยที่ถ้าชาวลัคนาราศีมิถุนอยากจะพบเจอกับความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาโดยเร็ว ก็เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงตนเองได้เลย อันเป็นอิทธิพลของดาวมฤตยู เมื่อเราได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแย่ๆไปสู่ทางที่ดีกว่านะครับ พระราหูก็จะทำงานในลักษณะที่เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะคือความสำเร็จรอคอยอยู่ ปรากฏการณ์ที่พระราหูทำการโคจรย้ายราศีถึงแม้ว่าจะเข้า